กล่อง2สูตรเดียวกันมีเพลิร์ทิพงศ์มีบอสตังปอบอสพี่ตุ้ย แบงค์แล้วก็พี่ตุ้ย จัดแพ็คก่อนนับจัดแพ็คแล้วค่อยแรนดอม ดึงออกมาเบาอยู่โฟมจะได้ไม่กระเด็นออกมาได้ป่ะแล้วค่อยมานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครบครับ ซองครบครับ ขอให้แบงค์โชคดีขอให้พี่ตุ้ยโชคดีครับ อย่างน้อยซองครบครับ วุ๊บส์ ฟูเจล่าอาทิตย์หน้านี่นี่ว่า1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8กลัวไปโดนไม้อีก มา1 2 3เลข3นะ แม้จะดูไม่ค่อยเหมือน4 5อยู่คนเดียวครับไม่ได้กะจะเบรกแล้วแต่นี่มันเต็มรอถึงวันจันทร์เนี่ยทุกคนบ่นเอาจริงแล้วก็พอตอนแรกกะจะรอ EPL Random ให้เต็มเนี่ยแล้ว EPL Random ก็เลยไม่เต็มแต่ว่าอันนี้กลัวคนรอนานแล้วเดี๋ยวบ่นก็เลย มาไลฟ์อันนี้แป๊บเดียวขอรับพรุ่งนี้ประชุมตอน 3 ทุ่มครึ่งด้วยไง8 คน มาแรนดอมว่าใครได้อะไรกันนะจ๊ะ พี่ตุ้ยอยู่ล่างสุดพี่พงษ์อยู่บนสุดบอสตังปอบอสพี่ตุ้ยแบงค์ทีแล้วก็พี่ตุ้ยทำไมของชื่อแบงค์ถึงเด้งวะ โอเค good to go dice roll 3ที short and sweet ขอให้ท่านโชคดีครับ3ทีเตรียมใบไว้ก่อน1 2แล้วก็3พี่ตุ้ยอยู่บนสุด2คือตัง3คือพี่ตุ้ยเพราะฉะนั้นพี่ตุ้ย1และ3 4คือปอ5คือแบงค์6คือบอส7คือ ชิพงษ์ แล้วก็8คือบอส นี่ พี่ตุ้ย1 and 3ตัง2ปอ4แบงค์5บอส6กับ8แล้วก็เพอร์ที่พงษ์7พี่ตุ้ย1 and 3นี่นะ พี่ตุ้ย1พี่ตุ้ย3รวมกัน เป็น4แพ็ค นะครับ นี่นะ มันตรงไหนดีทุกคนจะได้เห็นเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ เราเริ่มที่พี่ตุ้ยก่อน จอร์จ รัสเซลตอนแรกฝรั่งนึกว่านี่เป็น variation แต่นี่ไม่ใช่เป็น variation เพราะว่า Russell ไม่มี variation ปีนี้นะจ๊ะ Theo Pourchaire Redliners Mick Schumacher แล้วก็ Winner Turkey ลุยส์แฮมิลตันถ้ากล้องจะยอมโฟกัส ก็จะดี เดี๋ยว top load ใบพวกนี้ให้ก่อน ดูแล้วไม่ต้องรีบ เพราะ EPL อาจจะไม่เกิดวันนี้ นี่นะ top load เอาไว้ตรงนี้นะ base card เราไว้ตรงนี้ของพี่ตุ้ยนะพี่ตุ้ยเหลืออีก3ซอง ตีอารมณ์ดี EPL แล้วก็อยู่ดีก็ได้วันวันเฉยเลย จอร์จ รัสเซล ซองที่2ของพี่ตุ้ยครับ มี Wave and Purple เลยเหรอวะ Vettel Driver the Day Hamilton Wave คือ Jost Capito George Russell Run ว่ะ ครับ399 George Russell Run ถึงแม้ run สูงอย่างน้อยเป็น George Russell run นะ มุมดูดีแต่ยังไม่ได้ดูว่า damage ไหม George Russell run ของตุ้ยขอตัวนี้ก่อนนะ ทำไมชอบได้เวฟพวกผู้จัดการวะ พี่ตุ้ยอีก2ซองครับ เวฟไป1 run ไป1เวฟเหมือนจะไป2เลยโอคอน เอสบานโอคอน that is Verstappen แล้วก็ บอฮาส ใส่ชุดวิ่ง ไม่ run of course เลยวะ3ซองเวฟไป2แล้ววะทำไมเป็นเงี้ย ซองสุดท้ายพี่ตุ้ย2คือตัง Lance Stroll Oscar Piastri Sergio Perez to the podium แล้วก็ The Leda Refractor F2 That was พี่ตุ้ยเท่ากับ2 wave ไม่ run 1 Purple Run โปรไฟล์กล่องนี้นะจ๊ะ That was all พี่ตุ้ย เดี๋ยวลืมใส่จอร์จรัสเซล run เข้าไปแล้วยุ่งเลย พอดีเป๊ะ สวยงามด้วยจอร์จรัสเซล แค่ไม่ใช่ PRC แต่ได้รัสเซล run ก็น่าจะส่งเกรดอยู่ดีป่ะวะ กล่อง2 spot 1แล้วก็ spot 3ต่อไป spot 2คือตังครับ เวทเทล คนเดิมเลย คาร์ลอสเซนส์ to the podium แล้วก็ Sergio Perez Refractor ที่อยู่ในรถนะ not portrait Top loader จ๋า ที่น่าต้องลงรายละเอียดของมัน ที่ ไอ้ trade day ด้วยว่ะเดี๋ยวที่หน้าจะลงรายละเอียดให้นะ ตังซองที่2ครับ เลแคลร์ รถ Verstappen Lewis Hamilton แล้วก็รถของ Lance Stroll ออสการ์ ใช่ไงเมื่อกี้ top load ไปแล้วไง top load แล้วไม่ใช่เหรอ ซุปไม่ได้ top load เหรอ ที่ผม top load ไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือผมลืม ข้าพเจ้าไม่ได้ top load เหรอ การ์ดออกมาดีกับ hobby ใหญ่ ราคามันโคตรโหดเลย hobby ใหญ่ ที่ซุปลืม top load ป่ะ ซุปลืม top load ป่ะวะ เออจริงด้วยมันคนละใบเว้ยเวน my bad my bad my bad มันออกซ้ำ top load แล้วมันออกซ้ำมันออกซ้ำ my bad นี่คือตัง spot 2ใช่มันออกดีเลยราคามัน3เท่าว่ะ ราคา retail ตอนนี้อันนี้480กว่า hobby ไป 1,200 แล้วป่ะ คือ1,200ถ้าซื้อได้ 1,200 เท่าไหร่วะ 30,000 แล้วเซ 36,000 โอ้โห random แม่งไม่ไหวอ่ะล่าสุดที่ซุปไปเล่นมัน2 3กล่อง hobby 3กล่อง Hobby Random Team ตก spot ละ275 ดอลลาร์นะครับ3กล่อง Hobby อ่ะ4คือปอ สวัสดีครับ พี่ซุปเปอร์เล่นนะ275 ดอลแค่3 box Hobby แล้วก็ Random Team ของ F1 มีอยู่กี่ spot ไม่รู้อ่ะ พี่เครื่อง repack ที่แอดมินเพจโลโก้ใส่แว่นเขาใช้อยู่ ฮะ เครื่อง repack อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าใครมาพิมพ์4คือปอนะ5คือแบงค์ นี่คือปอ ลาฟิตี้ ริคาร์ดิโอ วู้เรดไลเนอร์ลูสแฮมิลตันกับ นิคิตา อ้าว sleeve หมด อยากซื้อมาใช้บ้างเหมือนกันนะครับเครื่อง repack เขาหาซื้อกันที่ไหนอะครับผมอยากได้เครื่อง repack บ้างนะครับ ผม Red Liner ของจริงโคตรสวยเลยเก็บอันนี้ให้ครบเซตอะไม่น่าจะแพงป่าวะ ไม่เอา run อะเอา Red Liner แบบธรรมดาเนี่ยให้ครบเซตเนี่ย สวยอะ อันเนี้ยน่าจะดีต่อใจนะเซต Red Liner เลย ซองที่2ของปอครับ นิคิตา Daniel Ricciardo Red Liners แล้วก็ซูโนดะ เฮ้ยทำไมแบงค์รู้ไหมว่าทำไมซูโนดะเนี่ยปีที่แล้วก็ มีการ์ดแล้วทำไมปีนี้มีโลโก้ RC อะ แบงค์จะตอบพี่ได้ปะ ถ้าแบงค์ยังดูอยู่ ว่าทำไมซูโนดะปีที่แล้วก็มีการ์ดทำไมปีนี้มีโลโก้ RC นี่คือปอ5คือแบงค์ หรือไม่ต้องตอบก็ได้ไม่เป็นไร ครับ4คือใครนะปอ ซูโนดะไหน ซูโนดะนี่เหรอ นี่เหรอ ไม่ดิถ้า image variation มันต้องมีคำว่า refractor ข้างหลังทุกคนจะถูกปะ อันนี้มันมีคำว่า refractor นี่ ปกติ image variation มันจะไม่มีคำว่า refractor ไหมเหรอเมื่อกี้เปิดดูแล้วมีคำว่า มันมีคำว่า refractor ปะ ปีที่แล้วคงลืมใส่มั้งครับ หมายถึงอะไรซื้อระดับปีที่แล้วมีการ์ดแล้วแต่ไม่มี โลโก้ RC เอามันมีการ์ดปีที่แล้วจริงๆซินาดะเนี่ย อยากรู้คำตอบอะ หรือ เลื่อนขึ้นมาขับ F1 เลย มีโลโก้ RC เกี่ยวไหม อะไร classify as RC วะท่านั้น ภาพคล้ายๆกันใช่ โคตรยากเลยเนาะ5คือแบงค์ครับ5คือแบงค์ครับ นี่ไง พูดถึงก็เลยสุรดะก็มาเลยของแบงค์ คิมมี่ไรคเนน โครจอง แล้วก็โพเดียม เวอร์สแตปเพน แบงค์เหลืออีกซองหนึ่ง แล้วเพิ่งออกไป2 wave ถูกป่ะ ใช่2 wave กับ1 run ธรรมดา ต้องมีอีกอยู่วะ ต้องมีอย่างน้อยอีก2อย่างเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้มี5ด้วย เราต้องมีอย่างน้อยอีก2นะในซองที่เหลือเนี่ย ดูด้วยแบงค์จะได้ไหม แกสลี่ นิสซานี่ F2 อลิสันแล้วก็ คาร์ลอสเซนต์ Refractor No Wave สำหรับแบงค์ ก็มีอีก2เนี่ยแปลว่าบอสกับเพอร์ที่พงษ์น่าจะได้ปะ ควรจะ จางไม่จาง เฮ้ยแบงค์แก้ตัวมีขาย personal ไปกล่องนึงแล้วเขาเปลี่ยนใจไม่เอาไม่จ่ายแบงค์สามารถมาแก้ตัวได้นะ บอสคือ6กับ8 6กับ8 Image Variation เหมือนได้สักใบเลย ดูนี่บอสจะได้เวฟไหม Leclerc Orange Checker Flag ไม่ใช่อันนี้นะ Orange Checker Flag of Lewis Hamilton 10/25 10/25 Hamilton Orange Checker Flag เย้เฮียโคตรไอ้บอสเลยอ่ะ ที่แม่งจะได้ big hit เนี่ย คือกลัวเขาจะส่งเกรดแล้วไม่แม็กให้เขาดีกว่า แต่เดาว่ามันน่าจะส่ง Orange Checker Flag 10/25 เกือบแล้วแบงค์เกือบแล้วคนที่อยู่ในเบรกนี้ จับแบบโคตรระวัง Checkered flag ดูยากว่า damage หรือเปล่าวะ Surface อย่างน้อย corner อาจจะ soft corner มุมนี้หน่อยนึง อาจจะ soft corner มุม นี้ถ้าบอสมาดูทีหลัง โคตรสวย โคตรเด็ด บอสถ้ามาดูทีหลังไม่ได้แม็กนะ เพราะกะว่าเผื่อลูกพี่จะส่งไปเกรด แต่ว่าแม่งทับ25แฮมิลตันอ่ะ จะต่อให้เป็น checkered flag ต่อให้เป็นอะไรแล้วแต่แฮมิลตัน25นี่แม่ง <sighs> ทำไมไม่เอากล่องนี้ไว้เปิดทำรายการวะ เย้ยพี่บอสกู กับคนที่อยู่ในเบรกนี้ทั้งหมด เฉียดมากครับ เฉียดมากที่จะได้แฮมิลตันทับ25ทั้ง spot 7ที่ยังไม่ได้เปิดพัชพงษ์ทั้งแบงค์ที่อยู่5เพราะเมื่อกี้มันอยู่ที่ spot 6 By the way บอสยังเหลือ3ซอง ราคาน่าจะดีอยู่ไปเนี่ย เอสเตบานโอคอน เวอร์สแตปเพน ลูอิสแฮมิลตัน เซอร์จิโอ เพเรส ตียังดูอยู่ว่าพี่ตีไปจ่ายบอสเพิ่ม200เนี่ยดูที่เขายอมขาย spot นี้ใช่ป่ะ แกล้งไม่ส่งให้ดีวะ สวัสดีครับนัท บอร์ด้านัท แฮมิลตันทับ25 370จบล่าสุด บอสสบายไป บอสได้เวฟอันที่3เลยทิคทึม บอฮาส ชวาร์ตแมน เวอร์สแตปเพน เวฟ เวฟที่3ของกล่อง370ก็ not bad นะ370 ดอล not bad บอสเหลืออีกหนึ่งซอง ซองท้ายของบอสครับ จวงแม่ง ได้ checkered flag อีกใบอะลานโด ราฟบอชุง เลแคลร์แอน จิงลูก้าเพทคอฟ F2 checkered flag ธรรมดา ถ้าบอสได้2 checkered flag แต่อันนี้มันไม่ได้ run ถ้า wave ควรจะเหลือสุดท้ายอันหนึ่งป่าวะ นอกจากมัน classify อันนี้ as extra hit ควรจะเหลือ wave อันหนึ่งนะ จริงๆ ใช่ปะ ยังไม่มี wave run เลยด้วยนี่หว่าว่าไปแล้ว ซองเดี๋ยวไม่พอแน่เลย top load เยอะของพี่บอสเนี่ย แกล้งลืมใส่ แฮมิลตันเข้าไปดีกว่า บอสคงไม่เอาหรอกเอาแต่โดอยู่แล้วใบเนี้ยเขาอาจจะยกให้ผมก็ได้ บอส6 and 8เก็บไว้ก่อน เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวสวย สวยดีว่ะ ยืนยันว่า Topps ทำการ์ด F1 สวย No movement on EPL ฮะใส่ต้องวันจันทร์นะ คนที่ซุปเก็บตังค์ไปแล้วก็ sorry ด้วย แต่ดูแล้วน่าจะต้องวันจันทร์ครับ แฮมิลตันทับ25 10ทับ25 jersey number ของเมสซี่ 7 คือเพอร์ซิพงศ์ครับ นั่นไง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลงรายละเอียดให้ครับเฟอร์นันโด อลอนโซ เจนซีนี ลูสแฮมิลตัน and อู้สวยว่ะ คาร์ลอสเซน เวฟ คาร์ลอสเซนเวฟ จะไม่ได้ wave run เลยกล่องเนี้ย หรืออยู่ในซองสุดท้าย มีโต๊ะให้คนขายการ์ดครับ คิดว่าจะจัดมีแบบ talk นิดนึง แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ใครที่ไม่ให้ซุปนะ เผื่อใครมีใครสนใจมาเปิดเบรกหรือเปล่า fill เองอะไรเอง Horner Seidel Verschoor แล้วก็ Carlos Sainz ถ้าวันนี้ไม่มี2 run อันนึงเป็น Checker Flag อันนึงเป็น Purple ธรรมดา ได้ wave ของ Carlos Sainz สวยดี นักขับไทยปีนี้มีการ์ดปะ อัลบอนปีที่แล้วมีอ่ะ ทุกมีการ์ดอัลบอนอย่างปีที่แล้วไม่มีลายเซ็นแต่ว่าปีนี้ไม่รู้อัลบอนน่าจะมีการ์ดปีนี้แต่เปิดมาไม่เจออัลบอนเลย นี่เปิดมาไม่เจออัลบอนเลย ไม่รู้อัลบอนปีนี้มีการ์ดปะแต่ปีที่แล้ว Dynasty กับ F1 มีการ์ดอัลบอนครับ ทั้ง Chrome ทั้ง Dynasty ปีที่แล้วมี เดี๋ยวขอทิ้งก่อนเดี๋ยวเขียนชื่อให้กล่อง2 spot 7 Driver of the Day ปีที่แล้วมีอัลบอนมีลายเซ็นเนี่ย Dynasty ก็มีอัลบอนลายเซ็น Stop recording ก่อน